าลครั้งอดีตก่อนจะมาเกิดในภพนาคี พระนางปาริษยา เคยเกิดเป็นหญิงสาวชาวมนุษย์ นางชื่อ ปาริษรา เป็นบุตรีเศรษฐีใหญ่ในแคว้นพุทธกาล ชาตินั้นนางเปี่ยมด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชอบทำบุญเลี้ยงพระ อุทิศทรัพย์ สร้างสระน้ำ บ่อน้ำ และฝายเก็บน้ำให้ผู้คนได้อาศัย ความตั้งใจหลักในชีวิตนางคือ ไม่ให้ผู้ใดต้องขาดน้ำ เพราะนางเห็นภัยแล้งที่ทำให้ผู้คนทุกข์ยาก นางยังตั้งสัจจะต่อหน้าพระอรหันต์ในยุคนั้นว่า หากยังมีภพชาติใดอีก ขอให้ได้ครอบครองอำนาจดูแลน้ำ และใช้เพื่อยังประโยชน์แก่ผู้อื่น ความตั้งใจมั่นนั้น จึงเป็นบุญกุศลใหญ่หล่อเลี้ยงวิถีกรรม ให้ติดตามนางมาหลายภพชาติ แต่ด้วยความที่นางมีความงดงามมาก จึงมีชายหนุ่มหลายคนหลงไหล หนึ่งในนั้นคือนักรบหนุ่มนามว่า ชยุทธ เขาเคยสาบานต่อหน้านางว่าจะปกป้อง และอยู่เคียงข้างไปทุกภพชาติ แม้นางมิได้ตอบรับอย่างชัดเจน แต่ในใจของทั้งสอง มีสายใยบางอย่างที่เชื่อมโยงถึงกันอยู่เสมอ เมื่อสิ้นชาติแห่งมนุษย์ ผลบุญจากการสร้างสระน้ำและการบำรุงศาสนา ทำให้นางมิได้กลับไปสู่ภพมนุษย์อีก หากแต่จิตถูกดึงเข้าสู่โลกบาดาล ด้วยอานิสงส์เกี่ยวพันกับสายน้ำ นางจึงถือกำเนิดใหม่เป็นธิดาแห่งพญา ผู้ชง ผู้เป็นหนึ่งในนาคาธิบดี และพระมารดาคือ พระนาง ศรีปางตาล ราชินีคูบารมี การเกิดครั้งนี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นผลบุญตรงตามสัจจะที่เคยตั้งไว้ นางได้วรกายสีขาวประกายทอง เกล็ดแวว วาว ยามกระทบแสงน้ำ ดวงเนตรอำพันสะท้อนความทรงจำของอดีตชาติ จึงได้ชื่อว่า ปริสายา อันหมายถึงปัญญาและการรู้แจ้ง เมื่อเติบโตขึ้น พระนางได้รับหน้าที่ตรงตามบุญเดิม คือดูแล สายน้ำวนศักดิ์สิทธิ์แห่งวังมรกต ทำพิธีบูชาน้ำทุกเช้าเย็น คอยตรวจความบริสุทธิ์ของน้ำ รักษาให้ไม่แห้งเหือด และไม่ถูกเวทมืดปนเปื้อน พระนางมีชีวิตคล้ายเจ้าหญิง แต่แท้จริงเต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวง โลกพญานาคเป็นนครใต้บาดาลที่กว้างใหญ่ดุจเมืองมนุษย์ มีทั้งราชวัง วิมาน คลังสมบัติ โรงเรียนฝึกเวท และสภาราชการ พญานาคและนาคีต่างมีหน้าที่ของตน บางตระกูลดูแลเสบียง บางฝ่ายดูแลพิธีกรรม บางฝ่ายทำหน้าที่เป็นทหารเฝ้าประตูน้ำ และบางฝ่ายดูแลการทูตกับภพอื่น ชีวิตประจำวันจึงไม่ต่างจากมนุษย์ เพียงแต่ทุกสิ่งดำเนินท่ามกลางน้ำและแสงแก้วมณี พระนางปริษยาใช้ชีวิตประจำวันอย่างเข้มงวด ยามรุ่งขึ้นทำพิธีน้ำวน กลางวันเข้าเฝ้าพระมารดาที่ท้องพระโรง เพื่อตรวจสอบราชกิจ และยามค่ำทำพิธีบูชาน้ำอีกครั้ง ทุกวันเป็นเช่นนี้ไม่ขาดตก แต่ภายในใจของพระนางยังมีร่องรอยของอดีตชาติที่ไม่จางหาย ความทรงจำที่เคยผูกพันกับชายหนุ่มนามชยุทธยังคงสะท้อนอยู่ในห้วงจิต ชาตินี้ชยุทธกลับมาเกิดใหม่เป็นแม่ทัพนาคผู้คุมกำลังพลในวังเพชรน้ำผึ้ง ซึ่งมีหน้าที่เลี้ยงดูนาคน้อย และรักษาคลังเสบียงของนคร เขาเป็นผู้ซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยว และมีแววตาเหมือนเดิมกับอดีตชาติ เมื่อพระนางปริษยาได้พบเขาอีกครั้ง แม้ร่างจะเป็นนาค แต่ใจของทั้งสองก็จำกันได้ ความรักครั้งนี้จึงเป็นรักที่ผูกพันข้ามภพชาติ ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่สืบต่อจากสัจจะในอดีต ทว่าเพราะพระนางเป็นธิดาเอกแห่งราชินี และต้องสืบทอดตำแหน่งผู้คุมน้ำวน ความรักนี้จึงไม่อาจเปิดเผยในราชสำนัก เป็นเพียงสายตาที่สบกันในเงาน้ำ และการยืนเคียงข้างกันอย่างเงียบงัน ดังนั้น ชีวิตของพระนางปริษยา จึงเต็มไปด้วยความงามจากบุญเก่า ความเก่งจากเวทนาคะที่สืบสาน และความรักที่ซ่อนอยู่ในเงามืด แม้จะไม่อาจเปิดเผย แต่ก็เป็นแรงผลักดันให้พระนางยืนหยัดในหน้าที่ สุดท้ายแล้ว พระนางคือภาพสะท้อนของสัจจะ และความผูกพันข้ามภพชาติ ทั้งในฐานะธิดาของพัญญา ผู้ชง นาคราช และในฐานะหญิงสาวผู้ยังคงรักมั่น ต่อผู้ที่เคยสัญญากับนางไว้ในอดีตชาติ